นี่กูกำลังวิ่งท่านารุโตะอยู่เหรอวะเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map Meme Sea กันนะฮะ ก็ผมให้เห็นว่ามันเป็นคนเล่นประมาณแสนคนไม่รู้นะว่าเขามาเล่นกันทำไมตั้งแสนคน ก็เลยเข้ามาเล่นมั่งเพื่อกูจะมาเกาะเกาะกระแสนี้ ก็เดินเขาให้เราเลือกทีม ระหว่างไอ้ระหว่างไอ้ฟอบบ้ากับไอ้ไอ้กับไอ้หมา เออผมจะเลือกเป็นหมาแล้วกันเวลากูเข้ามาแล้ว ที่อะไรเนี่ย โว้วเรามีมัด skill Z คืออะไร อะไรวะน่ะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย ขอคุยหน่อยฮงคงคุณต้องการสุ่มพลังวิเศษในราคา ยี่สิบห้า gem หรือเปล่า คุณสามารถดูโอกาสที่จะสุ่มได้ แต่ในแต่ละพลังโดยการคลิกปุ่มดูโอกาส ฟอบบ้า power อันนี้คือเรา แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นเงินเบลี มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับไอเชียนั่นเลยนี่หว่า โอเค เหมือนมันจะเป็นเกมแนว Blox Fruits ใช่แล้วมันเป็นเกมแนว Blox Fruits เลยแฟมเกมแนวฟาร์มเลเวลหนึ่ง เกมนี้แดดได้ครับ เกมนี้แดดได้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย จัดการฟอบฟอบบ้า เออตายซะ เด็กเขี้ยโอเค ตายซะ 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 แบบนี้แหละสิ่งที่กูต้องการ สอง สามมัดจอด เฮ้ย มึงใครเนี่ย ตัวสุดท้าย กูเรียกว่าสิบเอ็ดแล้วเหรอวะ โอเค เราต้องทำ quest ต่อใช่ไหม ไม่รู้แล้ว ต้องทำ quest ต่อใช่หรือเปล่า พลังชีวิตกูจะหมด
แตก
ทำเหี้ยอะไรได้วะน่ะเลเวลสิบหกละ อันนี้คืออะไรอะ quest สอง คุณต้องมีเลเวลห้าสิบก่อนเนาะโอ้ กูโดน one shot โอเค กูจะไม่ทนกับพลังชีวิตหนึ่งร้อยแล้ว กูสามารถทำอะไรได้มั่ง โว้ว วีห้าสิบเจ็ดแต้ม พลังชีวิตลงมาเลย จำนวน ประมาณยี่สิบห้าแล้วกัน โจมตีระยะประชิดก็เต็มแม็กไปเลย ครั้งนี้กูก็จะตีแบบรัวๆได้ละไหม พลังชีวิตกูมีตั้งหกร้อยเลยนะเว้ย โอ้โห อันนั้นมันเชี่ยอะไรวะน่ะ โว้ว อยู่เป็นใครนะเอ้ย ลาวะ ไอเวรเนี่ยกูตายอีกแล้ว อะไรมึงเนี่ย ไปรับ quest ก่อนไปรับ quest ก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คืออะไรเนี่ย เอ่อ มันทำอะไรได้มั่งครับ อีท เขาบอกว่าให้อีทว่ะ เอ่อ กินแล้วกัน โว้ พลังทราย แซด เฮ้ย โอ้ พิมพ์ขอบคุณเขาไปก่อน โอ้เขามีประตูเนเนเธอร์ ไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย มาลองดูกัน skill Z เป็นการยิงซองควงทราย skill X คืออะไร ว้าว skill skill X เหมือนเป็นการ เอ่อ ยกศัตรู skill C ว้าว รับ quest ก่อน ต่อไป skill F F เป็นการบิน มันจะบินตามลูกลูกลูกศรเมาส์เรา skill V ยังไงกูก็ต้องมาใช้มาอยู่ดี พลังผลปีศาจฟอบบ้า อัพแล้ว เราไม่รีรีรอที่จะจะเอามาอัพ ให้หมดไปเลย ฟรีตรงนี้แหละ ก็ฟองควงทราย โอ้โห โคตร easy เลยว่ะ เฮ้ย ตอนนี้เรามีเงินสองหมื่นสี่ อีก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 นิดเดียวก็จะไปสุ่มพลังจากไอจากไอแมวฟอบฟอบบ้านนั้นนั้นได้ละ เอ้ย ตอนตอนนี้เงิน เงินครบแล้ว แต่ว่าขอ แต่ว่าขอ เอ่อ quest ดีก่อน quest นี้ เอาเรียบร้อย ไปสุ่มกันเลย มาดูว่าเราจะได้อะไร ซุ่ม ไม่เห็นมีอะไรอะไรก็ขึ้นเลย ซุ่ม ซุ่ม เฮ้ย อ๋อฮะ คุณต้องมีเลเวลห้าสิบก่อนถึงจะสามารถสุ่มได้ อันนี้มึงใครเนี่ย อะไรวะน่ะ สี่ออร่า เอ่อ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เรายังเป็นผู้เล่นใหม่อยู่ ร้อยอีกสองเวล ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว Let's go let's go let's go let's go go เรียบร้อย เอ้ย อ้าว กูยังเวลสี่เก้าอีกเหรอ โอเค quest นี้ก็น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วล่ะ เรียบร้อย แล้วก่อน ขอจบ quest นี้ก่อน เรียบร้อยฮะ เชโดบินด้วยว่ะ อะไรเนี่ย เซตเบสอะไรเนี่ย ไอ้นี่แม่งก๊อปไมค์ไมค์ครับอ่ะเนี่ย โอเค ได้เวลามาสุ่มพลังครับ โอเคครับ ไปดูดิว่าจะได้พลังอะไร เอ่อ อะไรวะน่ะ สปิน จัดเก็บเลย กูไม่สนใจ เดี๋ยวก่อน ดูโอกาสหน่อยดิ แสนเฮ้ย เขาให้ผลห้าหายากเรามาวะ และเราสุ่มได้ผลสปิน โอกาสออก หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยกูก็ไม่ได้ อย่างน้อยกูก็สุ่มไม่ได้ผลบอมแล้ววะ โอเค ต่อไป ก็คือการมาฟาร์ม quest นี้ มา เริ่มกันเลย พลังซ้ายเหมือนเดิม shotgun แม่งเริ่มยิงไม่เข้าแล้วว่ะ อัพแม่งให้หมดเลย อัพเกรดไปเลย เอ้ยเอ้ย มันตีกูเข้าได้ไงวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตีกูเข้าเหรอ เดี๋ยวมึงโดนกู stun มันหน่อย เฮ้ย มันตีกูเข้าได้ไงวะ หืม quest ที่ทำยากเหมือนกันนั่นน่ะ วีไป แฟน เดี๋ยวมึงเจอกูงัดหัวไป อาร์ ยู เค แน่ แค่ใช้ปืนกลนี้พวกมึงก็ไม่รอดแล้วล่ะ พอเรารับเรา quest ก่อน Let's go ต่อเลย คิว วี X ขอกูขอรับ quest ก่อน มึงจะต้องตายด้วยหมัดกู อ้าวแม่งไม่ตาย ปืนกล โห damage พันเก้า เรียบร้อย ยังงั้นทอดมือไม่เอาไปทำอะไรได้วะน่ะ สิ่งเหี้ยอะไรเนี่ย ไอโชซอปปี้เท่าไอ้สัส ไอโชซอปปี้มันเห่าทำไมวะ อะไรเนี่ย พูดคุย กูไม่ กูไม่ต้องการ แล้วใครแม่งลอยวะน่ะ อะไรวะน่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่ม สุ่มไม่ได้เหรอ อ๋อทำไมกูสุ่มไม่ได้วะ อะไรเนี่ย รีเผา โอกาสในการสุ่มเผ่ามนุษย์ยี่ห้านกยี่ห้า อ่ะอันนี้นกกันวะเนี่ย โว้ว โคตรเจ๋งเลยว่ะ และอันนี้คืออะไรเนี่ย คุณต้องการ ซื้อดาบที่เรียกว่าคาจานะหรือเปล่า กูซื้อ เอ้า ทำไมกูซื้อไม่ติดอ่ะ ซื้อดิ เฮ้ย กูจะซื้อ กูจะซื้อ เอ้า ทำไมซื้อไม่ได้วะ อะไรเนี่ย โอ้ เลเวลแม่งตัน สองพันสามร้อยห้าสิบ โอ้ อะไรเนี่ย อันนี้ ยู เอฟ โอ น่ะ อะไรวะน่ะ โอเค มี stat อยู่เท่านี้ อันนี้ โปรไฟล์ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ผลอะไรวะน่ะ ปิงวะน่ะ เฮ้ย กูปิงปะน่ะ ดูปิงกู ปิงเจ็ดหมื่น ไอ้เหี้ยปิงเจ็ดหมื่นมึงบ้าไปแล้วไอ้สัตว์ ปิงเจ็ดหมื่น อะไรวะเนี่ย เอ้าเอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะกูโดนฆ่าแล้วผลกูหายเอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย